ผมจะสาธิตวิธีการถักเชือกแบบโบราณ เวลาเราติดอยู่ในป่าหรือสถานการณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้เชือกนั้นเนี่ยในการรัดสิ่งของเนี่ยมันจะมีต้นไม้อยู่หลายชนิดเลยที่สามารถเอาเส้นใยมาทำเป็นเชือกได้ วันนี้จะสาธิตแบบง่ายๆให้ดูกันจะเป็นต้นอะไรไปดูกัน นี่คือต้นขี้ครอกนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เนี่ยมันจะมีเส้นใยที่ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ มันสามารถที่จะนำไปถักเชือกได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ผมจะบอกเลยว่าวิธีการทำเชือกของมันนี่ไม่ยากเลยนะฮะ รถที่ผ่านไปนั่นโอ้โหไม่กอดมองด้วยครับ เห็นคนหล่อไม่ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเหมือนตีนค้างคาวเขาเรียกว่าต้นตีนค้างคาวนั่นเองนะครับ ต้นนี้เป็นสมุนไพรดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะ และผมจะบอกว่ามันสามารถใช้มาถักเชือกได้ ผมจะต้องตัดเอาเจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวไปตัดกัน ผมได้มันมาแล้วนะ เราจะต้องลอกเอาเจ้าตัวที่เป็นเนื้อเยื่อมันนะครับ หรือเปลือกมันก็ได้นะครับ มันใช้ได้เหมือนกันนะ บอกเลยว่าเหนียวสุดๆ ตัวนี้เขาเรียกว่าต้นขี้ครอกนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการกัน อันดับแรกเลยนะครับ แต่จริงๆเราต้องเอาต้นที่มันแห้งตายแล้วนะครับ หรือว่าต้นสดจริงๆมันก็ใช้ได้ฮะ เราลอกตัวที่เป็นแบบนี้ครับเปลือกมันก่อนนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะเอาเนื้อเยื่อ มันค่อนข้างที่จะเหนียวนะฮะ มันสามารถทำเป็นเชือกได้นะครับ เราก็จะลอกเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อนะ หรือจะใช้ทั้งเปลือกเลยก็ได้นะครับ ผมได้มายาวพอสมควรนะฮะวันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับ ส่วนวิธีการถักนะฮะไม่ยากเลยนะฮะ เอามาชนกันแบบนี้ใช่เปล่าแล้วก็หักประมาณครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ม้วนฮะ ม้วนแบบนี้แล้วก็ไขว้กันครับท่านผู้ชมมันจะได้เหนียวแบบนี้นะ แล้วก็พยายามจัดทรงนิดนึงครับ แต่ว่ามันจะนานฮะ มันจะนานเวลาเราถักอย่างนี้มันจะนาน ต้องใช้เวลานิดหน่อย ต้องใช้แบบแห้งมันจะเหนียว แบบสดก็เหนียวครับ แต่ว่าต้องหาต้นที่ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะ ลอกให้ได้เนื้อเยื่อที่ยาวที่สุดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เอามาเหลาให้เท่าๆกันหน่อยนะฮะเวลาเราถักเชือกมันจะได้เท่ากันนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวไปดูถักเสร็จแล้วจะเป็นยังไงฮะ ผมถักมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นเชือกแบบโบราณเลยนะ นี่ครับ ใช้ส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อมานะครับ จะเหนียวมาก เนี่ย แต่จริงๆต้องหาต้นที่ยาวกว่านี้เลยนะครับ และอีกต้นหนึ่งนะครับที่มันสามารถใช้ได้เลยนะฮะ ก็คือปอพราน หรือไม่ก็จะเป็นปอกระสาก็ได้นะครับผมส่วนมากเนี่ยตามป่าโคกจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ พวกปอกระสาอะไรเงี้ยมันต้องเป็นป่าที่ติดกับเขาอะไรอย่างนี้ถึงจะเจอใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะลึกถึงจะเจอ แต่ว่าถ้าอยู่ตามชนบทแบบนี้ สิ่งที่หาได้ง่าย ๆ เลยก็คือต้นข่อยครับ แล้วก็ต้นเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะเพราะว่าต้นข่อยก็สามารถใช้ได้ เพราะว่ามันจะมี เส้นใยที่ยาวกว่านั่นเองนะฮะเหนียวเหมือนกันครับตัวนี้ก็โอเคเลยครับ ผมทำได้ประมาณนี้นะดูดิ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับก็สามารถใช้รัดสิ่งของ หรือจะใช้เป็นสายธนูก็ได้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะทนเหมือนกันนะฮะ โอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ มันเป็นเชือกที่ค่อนข้างที่จะเหนียว นะฮะยิ่งถ้าเป็นแบบสดๆก็จะเหนียวกว่านะครับผม หรือถ้าคุณมีไฟก็สามารถเอาไปลนไฟนิดหนึ่งนะฮะให้มันได้ความร้อน มันจะได้ทนกว่านี้ หรือว่าเอาใบไม้ครับมาถูก็ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมด้วย วันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ